สวัสดี EP 8 ครับ ลุย ตอนนี้คือเราได้เป็นฐานมันจะเป็นแบบว่า ขยับขยับออกมาอย่างนี้ได้แล้วอะ ตอน วันนี้ก็น่าจะเป็นส่วน ด้านบนที่ เราจะต้องต่อให้เสร็จ ภายในวันนี้นะครับ ไปเริ่มเลยครับ โอเคครับเราพักอันนี้ไว้ก่อน เราได้เป็น ส่วนของฐานไอ้ส่วนของยอดปราสาทมาแล้วนะ นี้เราก็ เอา ตัว ปราสาทด้านล่างประกอบเข้าด้วยกันแล้วกันนะ มันก็จะพอดีเป๊ะ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้ สวยงาม ตามท้องเรื่อง เปิดได้ แต่อันนี้ยังไม่เสร็จ มันคืออีกหนึ่งตัวละครหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่คือว่ามันติดอยู่ตรงเนี้ย หลังปราสาท ถ้าใช่ ก็น่าจะเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่แบบเกาะอยู่บนปราสาทอะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆตอนนี้คือเราได้เป็น ตัวมาริโอแล้ว เป็นตัวเล็กๆน้อยๆที่อยู่แบบยืนอยู่ข้างหน้า ตามใน เขาวางไว้มันก็จะอยู่ตรงแบบประมาณนี้ ฮะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยนะ แต่เขาแบบย่อเป็นตัวละครมาประมาณนี้ นี่ ก็คือเป็น ย่อเป็น micro figure เลยทีเดียว ตัวเล็กมากแต่แบบ พอมาประกอบอยู่ในนี้แล้วมันน่ารักอะเหมือนแบบเจ้าหญิงพีชกำลังมองมาริโออะไรอย่างนี้ โอเค พักส่วนนี้ไว้อีกรอบหนึ่งครับ โอเคเรา ได้เป็น ด้านบนสุดของ ตัวหอคอยแล้วนะครับ ก็คือตอนแรกนึกว่าเป็นแค่ด้านหน้าตรงนี้แต่จริงๆก็คือมีสุดกว่านั้นอีก ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ก็คือด้านหน้าถูกแล้ว วันนี้มันชิ้นส่วนมันเล็กๆหน่อยนะ ก็จะต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ นี่ อย่างนี้อ่าฮะ เฮ้ยมันเท่นะคุณทำเป็นเล่นไป เพราะว่าพอเวลาเรา อยากดูข้างในใช่ป่ะมันถอดได้นะเว้ย มันไม่ได้แบบ หลุดง่ายหรืออะไรแต่คือเขาตั้งใจให้แบบเรา ทำให้มันถอดง่ายอ่ะคือ พออยากดูข้างในอะไรอย่างเงี้ยก็ถอดประกอบโอเค น่ารักน่ารัก เหมือนเดิมครับ ให้ยางมาอีกแล้ว ทีนี้เราก็มาดูกันว่า เขาจะให้เราทำอะไร อ่ะแล้วทีนี้เราก็เปิดตัวนี้มาก่อนนะครับ จากในรูปนะ แล้วก็ ล้างมันไว้สองที่มันจะมีจุด ที่ให้เราต้องล้างเอาไว้ครับ สองที่ แล้วมันก็จะเด้งออกมาเอง เฮ้ย อะไร โอเคครับเสร็จ ไปอีกแล้ว เดี๋ยวหรอ ใช่เสร็จไปแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะ ยังไม่ได้เอาใส่ตัวกล่องใหญ่เข้าไปอีกทีหนึ่งนะ ก็ แต่ตอนนี้ก็โอเคเคลียร์ อันนี้น่าจะหมดแล้ว ฐานนี้ก็ ความน่ารักมันก็อยู่ตรงที่มันถอด ตัวปราสาทด้านหน้าออกมาได้นะครับ เพื่อเห็นภายในอะไรอย่างนี้เป็นด่านข้างในอีกทีนึง โอเค แล้วรอบนี้ก็ เยอะกว่าคราวที่แล้วอีกอะ part ที่เขาให้มาคือมันเยอะอีกแล้ว เต็มๆเลยวันนี้คือแบบ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 19 ชิ้น ก็ไม่รู้เหมือนเดิมว่าลืมติด อันไหนไปอีกหรือเปล่า ไม่น่า ถ้าเกิดว่าใครเคยต่อแล้วลองบอกด้วยนะว่าพอต่อปราสาท เจ้าหญิงพีชเสร็จแล้วมันเหลือเยอะขนาดนี้ไหม ก็น่าจะเยอะขนาดนี้ใช่ไหม โอเค นี้ก็ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูถึงตอนนี้ เจอกัน บ๊ายบาย